สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราสองคนจะมาคุยเรื่องอะไร แต่ก่อนอื่นนะครับเฮียผมประสบปัญหากับ
อืม
เจ้าตัว docking ของผมเนี่ย
ทำไมฮะ
ไม่ขึ้นภาพ
อ้าวจริงดิ เซตอะไรผิดเปล่า
ไม่ผิดนะทุกทีมันพวกนี้มันไม่ขึ้นภาพด้วย แล้วอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวเนี้ย USB ก็น้อย
เออ
ไม่ค่อยขึ้นภาพเนี่ย ตอนนี้จะโชว์ให้ท่านผู้ชมชม
อ่ะอันนี้มันมีพอร์ตอะไรมั่ง mini dis มันมีพอร์ต display มีพอร์ต LAN พอร์ต USB แล้วก็ HDMI มี 4พอร์ต
ใช่ มี4พอร์ตแต่มัน
แต่ก็ต่อไม่ขึ้นภาพ
ไม่ขึ้นภาพ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
4 พอร์ตน้อยไป
น้อยไปด้วย แล้วก็มันเนี่ยต่อแล้วก็ไม่ค่อยขึ้นภาพ เนี่ย
ได้
มีอะไร
ภาพจะบอก4พอร์ตน้อยไป4พอร์ตน้อยไปใช่ไหม
ใช่
อ่า ได้อันเนี้ยมาเพียบเลยเดี๋ยวมีของนำเสนอ
อะไรครับเฮียวันนี้เราจะมาแกะอะไรกันดี
ไม่ได้แกะเขาแกะมาแล้ว
อ่ะอย่า คือทดสอบมาแล้ว
เน่เน่เน่
นี่ โอ้
ปาม
โอ้มันคืออะไรครับ มัน
docking เหมือนกันแต่อันนี้คือ mini docking
ใช่
อันเนี้ย wide docking
why
ลองดูภาพจากอันนี้
อ่า
นี่ โอ้โห
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เต็มจออะเห็นป่ะเต็มจอ wide จริงๆเขาดูเด็
เป็น wide จริงๆด้วย โอ้แต่พอร์ตเยอะมากนะ มีอะไรบ้างเนี่ย
มีทั้ง 4K มีทั้ง USB มีทั้ง
reader card ด้วย
card reader
โอ้
มีทั้ง PD port ก็คือพอร์ตต่อไฟแบบ PD
โห อยากเห็นแล้ว มันจะความสามารถขนาดไหน
อ่ะ อันนี้นะ
ยี่ห้ออะไรเนี่ย on 10 ใช่ไหม on อยู่บน 10 on อยู่บน 10 อะไรอะเลขอยู่บน 10 อะไร
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs> ก็
เอาเป็นว่าของจีนแล้วกัน เออส่วนนี้เขาบอกว่า ดูข้างหลัง เฮ้ย 4K
ฮะ
อ่ะฮะ
X 2K ด้วย
ใช่
โอ้โห
แล้วดูนี่ rare item สารพัดเลย มีทั้งสามารถต่อเมาส์ ต่อ headphone ต่อโปรเจคเตอร์ ต่อทีวี ต่อ speaker ต่อคีย์บอร์ด ต่อไมโครโฟน ต่อ
ต่อทุกอย่าง
sync ต่อ
เลยไม่ลดราคาสักที ต่อเยอะมาก
เออเออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู
ที่สำคัญผมเห็นมีในส่วนของแท็บเล็ตกับ Smartphone ด้วยเหรอ
ใช่ มันสามารถที่จะต่อได้ด้วย ออกมาลูกออกมาเดี๋ยวครับเราต้องเจาะดีๆครับ เดี๋ยวขายต่อแล้วราคาตก วางข้างหลัง
โอ้ระหว่างที่จะแกะไปนี้ ผมเห็น โอ้โหพอร์ตเพียบเลย
อู้ขาดเลย ราคาหายไป300แล้ว อันนี้อุปกรณ์เขา อันนี้คือ manual
มีคู่มือด้วย ต้องจริงๆก็ควรมีคู่มือนะ
เขาบอกว่ามันเป็น
On 10
all in one multi เห็นไหม All in one Multi Function Docking Station
อืม
Onten
Onten
อ่ะ ก็ไม่มีอะไร อันนี้เราทิ้งไว้นี่ก่อน เพราะว่าคิดว่ามันไม่เดี๋ยวนี้มันระบบใหม่แล้วไม่ต้องดาวน์โหลดไดเวอร์แล้ว Windows เราฉลาด
อาจจะ ต้องดูว่าใช้ได้เฉพาะ Windows หรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ เรามาดูอย่างนี้
อ่ะ
นี่ อันนี้
อ๋อดีไซน์
คือ อันนี้น่าจะเป็น dock สำหรับวางพวกแท็บเล็ต
อ่า
แต่ ดูจากไซส์คือกะด้วยสายตาแล้วน่าจะเป็นประมาณ mini
อื ม
iPad mini เดานะ แต่ iPad mini มันก็สึกไม่ใช้ Type C อันนี้เป็น Type C นะฮะ
นะฮะ
อันนี้เป็นยางกันลื่น
งั้นจะแสดงว่าวางบนโน้ตบุ๊กวางตรงนี้ก็ได้นะครับดีไซน์ออกมา
ใช่ อันนี้ด้านล่าง
แล้วก็มียางด้วยแล้วก็
ยางไอ
มียางอะไร
Made in China เห็น
อ่า
โอ้โห ดูเลขโมเดล 9199
อ่า นะครับ
อ่ะ ดูด้านข้างก่อน ด้านข้างจะเป็นในส่วนของ โอ้ คล้ายๆเป็นพัดลมคล้ายๆเป็นส่วนของระบายความร้อน
อ่า
ด้านหลัง
มาไล่ที่เดอะพอร์ตดีกว่า
ด้านหลัง เต็มเต็มเลย อันนี้
อ่า เริ่มจากซ้ายสุดเป็น Type C
Type C เป็นสายแบบ Sync Charge
อืม
อันนี้พอร์ต
USB เลย
Type A ที่เป็น 3.0 นะ
อืม
สีฟ้าเป็น 3.0 4 พอร์ต
โอ้โห
แล้วก็อันนี้สามารถอ่านไมโคร เอ้ย ตัวนี้ SD card slot
อ่า
ส่วนอันนี้ก็เป็น micro SD
อ่า
แล้วก็อันนี้เป็นพอร์ตแลน
มีแลนให้ด้วย
ใช่ อันนี้คือพอร์ตหูฟังและพอร์ตไมค์เห็นไหม
ก็คือเป็นแจ็ค audio นะครับ 3.5
ใช่ ใช่ แล้วอันเนี้ย เห็นไหมฮะ HD และ 4K
HD มา โอ้มี 4K ให้2พอร์ตเลยอ่ะ
ใช่ เห็นไหมฮะ HD และ 4K แล้วก็อันนี้คือพอร์ต
เฮ้ย เป็น
PD 3
ก็คือหมายความว่าเอาสายที่เป็นตัวสายชาร์จนะครับที่เหมือนกับใครที่เป็นอย่างเนี้ยโน้ตบุ๊กที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะมีหัวชาร์จที่เป็น
ใช่
USB Type C
ใช่
แล้วก็ต่อเข้าไปแล้วเพื่อจ่ายไฟได้ด้วย
ใช่ เอาละ
ไหนขอลองสักหน่อยหนึ่ง เริ่มต้นก็คงจะต้องเอาในส่วนของ HDMI นะครับ มาต่อ
เอาอันนี้ โยนทิ้งไป
ใจเย็นๆใจเย็นๆ คือไม่ขึ้นแต่ก็อย่าเพิ่งโยนทิ้ง
<laughs> อ่ะผมต่อ
ต่อ HDMI ก่อน
HDMI ที่พอร์ตด้านหลังก่อน
สักหนึ่งพอร์ตลองต่อซิ แล้วก็ต้องต่อนี่คือสายชาร์จของผมนะ ลองต่อ
นี่นะครับ ต่อที่พอร์ต PD ตรงนี้
ก็คือเป็น USB Type C นะครับ
ใช่
แล้วลองมาดูในส่วนของเจ้าตัวแท็บเล็ตนะครับ ครับผมโน้ตบุ๊กก็ได้แท็บเล็ตก็ได้ที่เป็น Type C
และอันนี้ ต่อ USB Type C ปั๊บ เห็นไหมฮะ พอร์ตด้านหลังตรงนี้ของเราเราจะยังต่ออยู่
ปึ๊บ โผล่ไปไหม
ขึ้นไหม ขึ้นไม่ขึ้น
เดี๋ยวรอดูสักครู่ ขึ้นแล้วนี่นะครับก็เป็นการทดสอบนี้
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะสังเกตตรง พอร์ตตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ
ก็คือสามารถชาร์จไฟด้วย
ชาร์ จไฟอยู่ด้วย
ใช่
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาในส่วนของความละเอียดภาพก็ตามมอนิเตอร์แหละตอนนี้ก็คืออยู่ที่เป็น Full High Def
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวจะลองเห็นไหมฮะเราจะลองดู อันนี้ไม่โดนลิขสิทธิ์ เห็นไหมฮะ เปิดไปเลยเปิดได้เห็นไหม เห็นไหมฮะมันสามารถที่จะขึ้นจอได้
อืม
อย่างนี้โอเคไหม
อืม
แล้วที่สำคัญ มันสามารถที่จะอ่าน card reader ได้
อืม
เดี๋ยวก่อนที่จะอ่าน card reader นะพอดีผมมีอยู่อีก2 device
อืม
อยากจะมาลองพอร์ตด้วย
ไหนแล้วเรามาลองแล้วก็ลองเลยครับ อันนี้เป็น Windows
ขออนุญาตถอดออกก่อน อันนี้เป็น Windows
อ่า
ขอทดลองจาก Mac OS
อืม เป็นสิ่งที่หลายคนที่คนใช้ Mac อะอยากได้ เพราะว่าตัวในส่วนของตัว Docking ของ Mac เองเนี่ยครับก็ราคาสูง
ใช่ครับแล้วก็เขาก็อยากจะรู้ว่า ไอ้ในส่วนของ Mac OS ตรงเนี้ย
support หรือเปล่า
ใช่
อ่า
อันนี้ยังไม่ต่อนะครับ เพียงแต่ว่า มันบูตละ เดี๋ยวรอให้มันขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับ
คือเรียก Windows ผ่านแล้วนะครับใครที่ใช้ Windows นะผ่านแน่นอน
แล้วชาร์จด้วยนะเห็นป่ะ
ก็ชาร์จด้วยชาร์จไฟด้วย
แล้วสังเกตนะสังเกตตรงนี้นะมันเป็น slope ใช่ไหม
อืม ใช่
เดี๋ยวผมจะเอาตัวเครื่อง Mac ผมเนี่ย ไปวาง ขออนุญาตก่อน เอาละ ครับวางปั๊บ
ดูสวยขึ้นมาทันที
นะ
ดูสวยขึ้นมาทันที
ใช่ดูสวยขึ้นมาทันทีจากนั้นเอาไทซีเสียบ เห็นไหมฮะพี่ครับสังเกตตะกี้พอร์ตชาร์จขึ้นทันทีเลยป่ะ
อืม
ปกติ Mac จะค่อนข้างไอ้นี่ยาก รอก่อนครับรอเขา adjust ก่อน ก็ถือว่า
เรียบร้อย ในส่วนของตัว Windows ก็คือ Plug and Play เลย
ใช่
อ่า
เห็นไหมครับตรงนี้ จะให้ดูตรงนี้ มันชาร์จไฟ
อืม
กำลังชาร์จไฟทำงานอยู่ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นถามว่า ต่อขึ้นจอแล้วต่อได้ไหมโหแล้วคันนี้อันนี้ไม่ได้ขึ้นจอหรอก สีสัน สีสันมาก เอ๊ะทำไมวันนี้เน็ตเราช้าๆไปวะ โอ้ สงสัย เราจะมีปัญหาเรื่อง Data เราจ่ายเงินนะ
<laughs>
ขออนุญาตดูก่อน โอเคต่ออยู่ แต่เน็ตเราช้าๆไปป่ะ
ไหนๆก็ลองแล้วก็ลองสายแลนเลยดีกว่าไหม ตัวนี้มันต่อสายแลนได้
เอออ่ะ
ไหนก็ลองดูลองเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเป็น wireless เนี่ยมันอาจจะช้ากว่าสายแลน เดี๋ยวเราต่อสายแลน
อันนี้คือต่อสายแลน
เข้าไปนะครับ
ต้องรอในส่วนของคอมพิวเตอร์มัน detect โอ้โหมาทันที
ต่อแลนปุ๊บเร็วขึ้นเลยทันที
ต่อแลนได้
นะครับใครที่ในส่วนของใช้งานอย่างเช่น
แลน
Mac อย่างเงี้ยต่อ docking ต้องการต่อสายแลนเพราะสายแลนยังไงก็เร็วกว่า
ได้
wireless
อันนี้ถือว่าเร็วนะ
อือฮึ
เออ อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
ก็ตอนนี้ก็คือเราต่อสายแลนเนี่ยก็ความเร็วก็เร็วขึ้นเลยนะครับแล้วก็อย่างก็คือคุณไม่ต้องลง
เออ ใช่
driver อะไรเลยนะครับต่อปุ๊บไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Mac หรือ Windows เนี่ยตอนนี้ทำงานแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเรามีเหลืออีกเห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวมีอีกเพราะว่าเราตัดสินใจที่ว่าเราอยากจะใช้ตัวทั้ง iPad และ Android อยากจะรู้ว่ามันจะขึ้นไหม
เนี่ยนะน่าสนใจนะอ่ะ
สรุปว่าอันนี้ขึ้นนะอันนี้นั้นลักษณะของการนั้นปกติ macOS ได้เอาละ
Windows ได้ Mac ได้ มาดูที่ในส่วนของ อะไรครับ
เดี๋ยวจะลองในส่วนของ iPadOS
ครับผมลองเลยครับ โยนเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้เครื่องเก่า อ่ะ iPadOS อันนี้ ยืมคนข้างๆมา
ต้องยืมด้วยนะเพราะเขาไม่ให้
ใช่ครับต้องยืมครับ Face ID ครับไม่ใช่ของเราเองครับ อยากรู้ ต่อแลนด้วยอะไรด้วย
แต่เผอิญว่า iPad จะอยู่
มันอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้นะครับก็เลย
เลยต้องขยับ
จะไม่ ขยับนิดนึง
อ่ะ
ปึ๊บอ่ะลองดูซิว่า
รอ อันนี้รอลุ้นเลยขึ้นไม่ขึ้น
จะดี
ชาร์จยังไม่เข้าเพราะฉะนั้น iPad
ไม่น่า detect
ใช่ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบอีกหนึ่ง device
ระหว่างนี้
มาละ อีกหนึ่ง device
iPad ก็คือ iOS นะครับที่ใช้ iPad เนี่ยนะครับก็คือไม่ผ่าน
ใช่ยังไม่ผ่านเพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ผ่านเพราะว่าสังเกตในส่วนของตรงนี้นะครับการชาร์จไฟยังไม่เข้า
น่าจะเป็นตัวเพราะว่าไม่ Certify อาจจะทาง
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู ขอไปที่กล้อง3ครับเห็นไหมฮะ การชาร์จไฟตรงนี้ยังไม่เข้าเลยครับเห็นไหมฮะ ก็
ก็แสดงว่า ใครที่จะเอาไปใช้งานกับ iPad ไม่แนะนำ นะครับเพราะว่าอันนี้เราก็คือลองอาจจะลองที่ร้านก่อน
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราลองแล้วไ
เราลองแล้ว เอาไว้ถ้าสมมติว่าในระหว่างที่เราใช้งานแล้วเกิด
ม่สามารถ
iPad สามารถใช้งานได้ เราจะบอกทุกท่านอีกทีหนึ่ง อันนี้ขอเป็นในส่วนของ
ฝากฝั่ง Android บ้าง
ใช่ครับเป็นแท็บเล็ตตัว Galaxy Tab S6 ขออนุญาตเปิดเครื่องก่อน
อืม
พอดี เครื่องถูกปิดเอาไว้ครับ เดี๋ยวพอเสร็จจากในส่วนของ ตัวแท็บแล้ว เราจะลอง Smartphone
อืม
เพราะตัว Smartphone เนี้ยในส่วนของ Android น่าจะได้อยู่
อืม
โอเคได้ละ
อยู่อีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมครับ
ต้องขยับครับต้องขยับ เอาละ อันนี้คือในส่วนของเป็นส่วนของ Samsung DeX เดี๋ยวรอสักครู่ เห็นไหมฮะอันนี้ในส่วนของ Samsung DeX
อ่าฮะ ก็ สามารถใช้งานได้นะครับ
ใช้งานได้แต่ถ้าเกิดเราต้องการเป็น Mirror นะครับถ้าเราต้องการเป็น Mirror ถือว่านั่นนะ
ลองปิด wireless ครับเนี่ย
ปิด wireless ใช่ไหม
เราอยากรู้ว่ามันเป็นต่อแลนได้ไหม network
ปุ๊บปิด wireless อันนี้คือปิด wireless เราก็ต้องเปิดเป็นโหมดอันนี้ป่ะ
ไม่ต้องครับก็
flight mode เพราะว่าตัวนี้ใส่ซิมไว้อยู่
อ๋อลอง
ต้องเปิดเป็น flight mode เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขออันนี้ก่อน ปุ๊บอันนี้คือแบบปกติก่อนนะ จากนั้นเป็น flight mode flight mode นี่คือจะปิดทุกอย่าง เราจะได้รู้ว่าถ้าเป็น flight mode แล้วเราต่อพอร์ตแลนอยู่มันจะเข้าไหม
ใช่ครับ
ฉะนั้นเราจะ search ในส่วนของ ถือว่าเข้านะเห็นไหม
ก็แสดงว่าก็คือไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในตัวของฟังก์ชัน
ของทั้งคืนนี้ทั้งซิมการ์ดที่อยู่ในตัวเครื่อง แล้วก็ นะ
ในส่วนของตัว wireless นะครับก็สามารถปิดแล้วก็ต่อในตัวนี้สามารถใช้ร่วมงานกับแลนได้เลย
ใช่ เห็นไหมฮะ
ก็ถือว่าตอบโจทย์เลย
อันนี้ถือว่าได้นะได้อยู่เลย
อืม
โอ้โห นี่เรายังไม่ลองในส่วนของ card reader นะ
อืม มาตัวสุดท้าย Smartphone
อันนี้คือ YouTube ไง YouTube มันสามารถที่จะนั้นลอยได้
อืม Android มีตั้งนานแล้ว Apple เพิ่งดีใจเพิ่งได้มี
ก็อย่าพูดอย่างนั้นไปสินะ <laughs> ในส่วนของ Smartphone เราจะใช้กับ Samsung Galaxy S10
ครับผม เอาละครับติดแล้ว ปึ๊บ
ในที่สุดใครวะ
ยังต้องถามอยู่เลยฮะ
สังเกตหน้าจอข้างบนสามารถชาร์จได้ด้วย
อ่า
เดี๋ยวจะลองเปิด DeX Mode ดูก่อนนะครับ
อ่า
โอเคฮะ DeX Mode ถือว่าใช้ได้
ประโยชน์นะครับจากที่ผมคิดแล้วก็คือเมื่อมันสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ได้หลากหลายขนาดนี้เนี่ย
ใช่
เราสามารถตั้งตัวเนี้ยนะครับไว้ใช้งานกับทีวีก็ได้
อ้าว
เพราะว่าเราสามารถต่อสาย HDMI เนี่ยสายยาวๆเนี่ยต่อไปที่ทีวีหนึ่งอันแล้วกลับมาบ้านอย่างเงี้ยเกิดจะต้องการ
<laughs> แค่อยากจะลองวางไหมล่ะ
วาง
วางไม่ได้อ่ะ ตอนนี้สายมันแข็ง
สายมันแข็ง
ขออนุญาตขอเมาส์ อันนี้เป็นเมาส์แบบบลูทูธหรือว่าเมาส์อะไร
คอม เมาส์บลูทูธครับ
เมาส์บลูทูธ
ต้องการอะไรฮะต่อ
โอเค
เป็น USB ได้ด้วย
นี่แหละที่อยากจะลองเพราะว่าตรงนี้มีพอร์ต USB ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะ
นี่ฮะ
จะให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
นะครับก็สามารถใช้งานได้ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราต่อตรงเนี้ยนะครับแล้วเอา
ต่อปุ๊บ
Smartphone มาต่อ
ใช่
แล้วก็สามารถต่อเข้ากับทีวีเปิดดูทีวีก็ได้ใน
ใช่
YouTube นะครับหรือต้องการทำงานเอกสาร
ใช
ต่างๆก็ได้นะครับผ่าน
่
Smartphone ไม่ว่าจะเป็นในฝั่ง Android
ครับ
แล้วก็ Windows Mac ในส่วนของ Mac OS ก็ได้
ใช่
ยกเว้นแค่ iOS ที่เมื่อกี้เราทดสอบแล้วบน iPad
ใช่
อันนี้ไม่ได้นะครับ
แล้วนี่ไหมนี่คือเราเปิดจาก Smartphone นะ คือจะบอกว่า มีทั้ง USB มีทั้ง พอร์ต LAN มีทั้ง HDMI มีทั้งพอร์ต PD
อันนี้ก็
มีทั้ง card reader
คือชาร์จไปด้วยดูไปด้วยก็คือสมมติว่าเราไปถ่ายคลิปมาหรือดู
ใช่
Netflix ดู
ครับ
YouTube อย่างเงี้ยที่เราเปิดดูก็คือเราดูผ่าน Smartphone ได้เลย
ใช่
นะครับแล้วก็อย่างก็คือความสะดวกก็คือเราสามารถ Copy ไฟล์งานต่างๆอย่างเช่น
ครับ
เราถ่ายในส่วนของคลิปมา ต่อแฟลชไดรฟ์ กับมือถือ
เราอยากจะลองเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเราลองแฟลชไดรฟ์นะครับลองก๊อปลงไปเลย
คือนี่นะครับ พอดีวันนี้เราไปทดสอบที่เราไป ถ่ายมาแล้วอันนี้นะครับ เป็นในส่วนของ การ์ด
SD card
SD card ลองไหม
ลองดู
มองไม่เห็น
นี่
<laughs> โอเค อ้าวไม่ได้ เอาละ
ตอนนี้เราเสียบ SD card นะครับแล้วก็
ใช่
ใช้บนในส่วนของตัว Smartphone นะ
ใช่ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะขึ้นในเรื่องของการ track device ว่าคุณไอ้นี่ไหมกับ USB port นี้ เดี๋ยวเราลองไปที่
ไฟล์หัวข้อโฟลเดอร์ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเป็นในส่วนของ โฟลเดอร์ของซัมซุงครับ นี่ครับ ต้องเต็มจอหน่อยครับ โอ้นี่เห็นไหมครับมันขึ้นเป็นอันเนี้ย
เป็น USB นะครับ
โอ้ ถือว่าถ้าอ่านได้นี้ถือว่าโอเคนะเห็นไหมฮะ
ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ก๊อปอาจจะก๊อปในส่วนของตรงนี้ก็คือสามารถก๊อปเข้ามาใน
ใช่
Smartphone ได้เลยทันที
ใช่
แล้วหรือก๊อปในส่วนของโน้ตบุ๊ก
ใช
ก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับก็ถือว่าใครที่
่
หา docking เขาเรียกว่าอเนกประสงค์
อืม
ที่สามารถใช้งานร่วมกับในส่วนของตัว Windows ก็ได้ ในส่วนของ
macOS ก็ได้
Mac OS ก็ได้ Smartphone ในส่วนของ
แท็บเล็ตก็ได้ Smartphone ก็ได้
ต้องบอกว่าตัวนี้คุ้ม
คุ้มจริง
เพราะว่าราคาเนี่ยจากที่ผมได้ยินมาเนี่ย
รา
ราคา
คาก็น่ามืดอยู่เหมือนกันนะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ที่กล่องติดไว้อยู่ที่ 2,590 บาท
2,590 บาทเนี่ย
ใช่
แต่ว่าใช้ได้เยอะนะ
เออ ก็ใช้ได้เยอะจริง แต่ราคาก็น่ามืดอยู่เหมือนกัน ถ้าสมมติว่าใครที่คิดว่าเอาตัวเนี้ย
อืม
พกเดินทางได้ไหม เดินทางได้ เพราะว่าความ slim เขาก็ slim อยู่
อืม
นะครับ แล้วก็ น้ำหนักก็เบา
อืม
แล้วก็เป็น utility ที่เยอะมากอรรถประโยชน์
นะฮะ โดยรวมเป็นไงครับกับราคา ผ่านไหมครับ
ถ้าเอาจริงๆนะ ผมว่าสมรรถนะเขาโอเค ในเรื่องแต่ผมความรู้สึกคือถ้าส่วนของ
อืม
วัสดุนะฮะ
อืม
กับราคา ผมว่าราคาก็ยังแอบสูงไปอยู่
อืม
แต่ถ้าเกิดคนคิดว่าราคาเนี้ยรับได้
อืม
จัดได้เลย
โอ้
เออ
ก็คือราคาอาจจะสูงกว่า
เออ
ในความรู้สึกของเฮีย
ใช่
ต้องบอกว่าใครที่เรามีงบประมาณอ่ะก็ถือว่าโอเคในประสิทธิภาพเนี่ย
ใช่ใช่จัดได้จัดได้
นะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ครับเป็นตัวเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าเกิดพูดถึง docking
ใช่
ในฝากฝั่ง Apple เองอ่ะราคาสูงประมาณ 4,000 กว่าบาทถึง 5,000
อืม
ถ้าเปรียบเทียบนะอันนี้ก็ถือว่าครึ่งนะ
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็น docking ที่เป็นมาจากแบรนด์จีนเนี่ยราคาเฉลี่ยใกล้กันประมาณนี้แหละ
ใช่ประมาณนี้แหละแต่ อย่างที่บอกแหละเวลาเลือกอะก็ดูที่วัสดุดูที่อะไรของเขาด้วยอันนี้ดูจากที่วัสดุเขาแล้วดูจากที่นั้นผมว่ามันก็โอเคนะถึงได้สอยมา
นะครับก็ฝากเอาไว้ครับใครที่กำลังมองหา docking และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เผื่อว่าจะแชร์หรือจะใช้เองหรือจะส่งต่อเพื่อนก็ลองฝากกันไว้ครับก็กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและถ้าชื่นชอบคลิปเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง
ใช่ ครับ
Catch5IT ครับ
ครับ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับเราครับแล้วพบกันครับ
ครับ เบิกได้ไหม ตั้ง 2,500
เบิก 2,500
2,600อะ2,590เบิกได้ปะ
2,600 ได้500อ่ะ เฮ้ยแต่คุ้มเฮีย
เหรอ
เนี่ยไปต่อกับทีวีอ่ะ 4K อ่ะ
เหรอ
และดูได้ 2K